สวัสดีครับ มื้อนี้พา ออกมาเมือง บ้านสวนนะครับ มาอยู่บ้านสวนตามเคยครับ มื้อนี้กลับมาจากระยองนะครับ มื้อนี้ตอนเช้านะครับเช้าวัน วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สิบนะครับ อันนี้พะยุงนะครับ ต้นพะยุงปลูกบ่ได้ได้บ่ทันได้ถึงปีนะครับ ก็งามครับ แตกกิ่งงามนะ ตรงนี้จะมีไอ้ขอบ ความหัวจะมีต้นกล้วยต้นพะยุงนะครับสำหรับต้นพะยุง นี่ครับปลูกให้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ ใหญ่เร็ว ครับใหญ่เร็วนะครับ เพราะว่า มันก็ ต้องการแสงนะครับ หนีต้นกล้วยคือกันครับ แต่ว่า นี่นะครับปลูกไปโดยที่ไม่ได้ รดน้ำรดหยังนะครับก็ใหญ่เร็วดี นี่ตรงคลองใส่ไก่ ตัวนี้กับยางหน้าพยุงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ตรงข้างคลองใส่ไก่นะครับ ตรงนี้จะเป็นมะพร้าวโอ้ข้าว ต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยเนี่ยงามดีครับ เพราะว่าเป็นดินไม้นะ ตรงนี้ยางหน้านะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสระ ไก่นี่ก็เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลา ตรงนี้ก็จะเป็น ปลูกต้นมะพร้าวฝั่งขอบม่วงก็จะเป็นต้นพะยุงยางนานะครับปลูกสลับกับต้นกล้วยนะครับ ให้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงที่ว่านะครับ ต้นกล้วยละงามนะครับ เขางามครับมื้อนี้ ปีนี้เขางาม ท่วมหัวเลยครับสำหรับเขา น้ำก็พอดีนะครับน้ำพอดีเลย บ่ได้ท่วมนะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะท่วมอีกฝั่งนี้จะบ่ท่วมนะครับตรงที่เขาขุดโคกหนองนานี่สิบ่ท่วม น้ำมายังบ่ถึงครับ แต่ถ้าปล่อยลงมาเยอะๆก็บ่แน่นะครับแต่ตอนนี้ก็พอดีนะครับน้ำพอดีเลย ครับน้ำก็บ่ได้ สูบใส่สูบหยังครับน้ำก็พอดีเลยตาม กล้วย ต้นกล้วยต้นยางนานะครับ เดี๋ยวพาข้ามไปนะครับ นี่ก็จะเป็น สระเลี้ยงปลานะครับสระเลี้ยงปลาครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นถั่วฝักต้นถั่ว ถั่วฝักยาวนะครับก็บ่ได้งามนะครับเพราะว่า เราบ่ได้เน้นใส่สารเคมีนะครับเน้นปลูกไว้กินเองเราบ่ได้ใส่สารเคมีครับ เน้นหลักๆปลูกไว้กินเองครับ ไม่ได้บ่ได้ปลูกหลายพร้อมครับ ปลูกไว้เก็บตำเก็บหยัง ไว้กินเอง พาเมืองต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียน ปลูกไปสี่ต้นนะครับอีกต้นหนึ่งก็ใหญ่ละ นี่ครับต้นนี้ก็ใหญ่ละ นี่คือทางเข้าบ้านนะครับเข้าบ้าน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระอีกลูกหนึ่งครับอีกสระอีกลูกหนึ่ง เขาก็จะปลูกพวก ข่าตะไคร้ ผักมะเขือครับ ฝั่งพุ่นก็จะเป็น ผักขี้แกนเป็นขี้เหล็กแล้วก็ข่าตะไคร้ต้นบักฮุ่งครับปลูกไว้ ไว้ถ้ากินนะครับกินเอง นี่ก็จะเป็นดอกไม้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผม พาอัปเดตบ้าน แล้วก็โคกหนองนาที่พูดไว้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ